สวัสดีจ้า เจอกันทักทายกัน เหมือนเดิมนะจ๊ะกับพี่นุ่นชีวิตเรากะเคล็ดลับดีๆสวัสดีทุกคนเลยค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์นะจ๊ะพี่นุ่นก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข คิดสิ่งใดก็สมปรารถนากันทุกคนเด้อค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วจ้าบ่ว่าทางเมืองนอกเมืองไทยเนาะค่ะ หรือว่า ทั่วโลกเลยค่ะ มันเป็นช่วง ฤดูใหม่จะเข้ามานะคะ อากาศก็สิ แปลกๆไปแน่กะจั่งใดกะทุกคนก็ต้อง รักษาสุขภาพกันเนาะค่ะ มื้อนี้พี่นุ่นก็มาให้ คำแนะนำหรือว่าเคล็ดลับดีๆกับเพื่อนๆเหมือนเดิมจ้ะ คือถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีความสุข ให้คิดแบบนี้จ้ะ ถ้าอยากเป็นคนที่มีความสุขให้คิดแบบนี้ คำว่าความสุขนี่ทุกคนก็คงจะรู้เนาะจ้ะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เรา หัวใจกระชุ่มกระชวย มีพลังกำลังแรงใจ มีรอยยิ้มนั่นเองจ้ะ มีเสียงหัวเราะได้หลายอย่างนะจ๊ะ นี่คือความสุขของเรานะจ๊ะ ความสุขที่ได้กินอิหยังแซ่บๆ ความสุขที่ได้ไปเที่ยว ความสุขที่ ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือว่าความสุขที่เห็นผู้ใดประสบความสำเร็จ ญาติพี่น้องของเรา หรือว่าเห็นคนอื่นเพิ่นได้ดี เราก็ดีใจนำเพิ่นก็คือ ความสุขนะจ๊ะ เราต้องคิดแบบนี้เนาะค่ะ อ่า มันก็ ก็แค่ง่ายๆเองจ้ะ คือ ให้เราเลือกความคิดที่มีความสุขแค่นั้นเองจ้ะ ความคิดใดที่เฮ็ดให้เราเสียใจ หรือมีความทุกข์ก็อย่าไปเลือกมันแค่นั้นเองจ้ะ ให้เลือกความคิดที่มีความสุข ให้เลือกความคิดที่มีความสุข แต่ว่าเว้าไปมันมันเหมือนง่ายเนาะจ้ะ แต่ว่าในชีวิตจริงแล้วอ่า ของคนเรา ที่ใช้ชีวิตกันอยู่ซุมื้อนี้ เพิ่นบ่เลือกเดะจ้ะ ส่วนมากแล้วบ่พากันเลือกค่ะ อ่า พากันเลือกความคิดที่ไปดับความฝันของตัวเอง ดับความปรารถนาของตัวเอง ไปคิดเอ่อเลือก ความแบบว่าขัดสนขาดแคลนบ่มีอยู่มีกิน อ่า เป็นไปบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้ดอก มันยาก มันลำบาก คือเอ่อส่วนมากคนจะเลือกคิดแบบนี้จ้ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ชีวิตอ่าของเราเป็นคนที่บ่มีความสุขแค่นั้นเอง หลักๆก็คือถ้าเราสามารถที่จะ ควบคุมความคิดตรงนี้ได้ คือเราเลือกเฉพาะความคิดที่เฮ็ดให้เรามีความสุข นั่นล่ะค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอ่า ชีวิตของเรา ความเป็นอยู่ของเราให้ดีขึ้น การที่เราเลือกอ่าคิด แบบอ่า เลือกความคิดที่มีความสุขเนาะจ้ะ เราก็จะดึงดูดคนที่มีความสุขเข้ามาหาเราแค่นั้นเอง เฮาก็จะได้สิ่งที่เฮาคิดสิ่งที่เฮาส่งออกไปทุกอย่างจะสะท้อนกลับมาหาเฮาหมดเลยจ้ะ เฮาบ่ต้องไปประกาศให้คนอื่นรู้ประกาศให้โลกรู้ว่าเฮามีความสุขหรือบ่มีความสุข เพราะว่ากฎธรรมชาตินี่เขารู้อยู่แก่ใจเราจ้ะว่าจิตใต้สำนึกของเฮาจิตใจของเฮาเป็นคนแบบใดเป็นคนมีความทุกข์หรือว่ามีความสุข เฮาบ่สามารถโกหกได้จ้ะธรรมชาติรู้เห็นเป็นใจเบิด เพิ่นก็สิส่งสิ่งนั้นล่ะจ้ะมาให้เฮาในชีวิตเพราะฉะนั้น ถ้าเฮาอยากจะเป็นคนที่มีความสุขก็แค่เลือกความคิดที่มีความสุขอย่าไปเลือกความคิดที่เฮ็ดให้ตัวเองผิดหวังให้ตัวเองบ่มีกำลังแรงใจ เฮ็ดบ่ได้ไปต่อบ่ได้มันยากมันลำบาก เพราะว่าการที่เฮาไปคิดแบบนี้อยู่ในจิตใจของเฮา เฮาก็สิเป็นคนที่บ่ประสบความสำเร็จได้จ้ะ ชีวิตมันมีแค่นี้เอง เป็นหยังพี่นุ่นถึงอยากให้ทุกคนนะคะ ขจัดอารมณ์บวกๆเอ้ยขอโทษค่ะขจัดอารมณ์ลบๆที่อยู่ในจิตใจของเฮา คือเฮาต้องขจัดออกให้ได้จ้ะ เพราะว่าอารมณ์ด้านลบๆนี่ มันก็เหมือนพลังงานที่จะฉุดเฮาให้เฮาเป็นคนที่บ่ประสบความสำเร็จ ให้เฮาดึงดูดสิ่งที่แย่ๆสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาเสียใจทุกข์ใจผิดหวัง คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นพลังงานที่เฮาคิดมาเฮาดึงมันมาเองทั้งนั้นเลยจ้ะ ชีวิตของเฮา เฮาเป็นคนกำหนดโชคชะตาของเฮาเองเด้ค่ะบ่มีผู้ใดมากำหนด สิไปรดน้ำมนต์ให้พระรดน้ำมนต์ให้ชีวิตดีขึ้น จะไปบวงสรวงจะไปอิหยังก็สร้างเพิ่นซอยบ่ได้ดอกจ้ะ คนที่จะซอยชีวิตของเฮาให้ดีขึ้นได้ก็คือตัวของเฮาแค่นั้นเอง ถ้าเฮามีความเชื่อมั่นในตัวเอง อ่าเห็นคุณค่าในตัวเองนะจ๊ะอย่าไปเลาะแลกับความคิดที่แย่ๆอ่า คำวิจารณ์ของคนอื่น คำดูถูกของคนอื่น คำสบประมาทของคนอื่น หรือว่าหมู่แย่ๆหรือว่าสิ่งแวดล้อมแย่ๆ ไปเสพ ไปเว้าไปคิดถึงเขาอะค่ะ ตรงนี้เฮาก็จะอยู่ในห้วงอารมณ์ แบบนั้นอันเดียวกันเลยจ้ะก็เฮาส่งไปเฮาคิดไป ชีวิตเฮามันก็เลยบ่ขยับเขยื้อนไปไสมันก็ก็เลยอยู่วนเวียนอยู่ในสภาวะที่เป็นทุกข์ที่บ่ประสบความสำเร็จแค่นั้นเอง ถ้าเฮาอยากจะเป็นคนที่สำเร็จเฮาก็ต้องเปลี่ยนนิสัยของเฮา นิสัยที่แย่เป็นนิสัยที่ดี ตั้งเป้าหมายในชีวิตอยากได้หยังอยากเป็นหยัง แล้วก็ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอคิดถึงเป้าหมายสม่ำเสมอ รู้จักพัฒนารู้จัก ดัดแปลง ค้นคิดให้กำลังใจตัวเอง มันมันบ่ไปไสจ้ะมันวนเวียนอยู่แค่นี้เอง แต่ว่ามนุษย์ของเฮาคนเฮานี่ก็เฮ็ดบ่สำเร็จเพราะหยังใจบ่สู้ใจบ่หนักแน่นใจบ่มั่นคงบ่มีความพยายามบ่มีความอดทน นั่นแหละค่ะ มันถึงต้องสร้างนิสัย ให้กลายเป็นนิสัยเลย มันถึงจะปรับเปลี่ยนตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้น คลิปนี้พี่นวลถึงอยากจะให้ทุกคนนะคะ เริ่มต้นจากตรงนี้ละ คือเราต้องคิดเลือกความคิดที่มีความสุข เลือกความคิดที่ซอยให้เราไปต่อ บ่แม่นไปคิดความคิดที่เฮ็ดให้เราแย่ลง เราไปต่อบ่ได้ แค่นั้นเองจ้ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่นนท์ขอขอฝากไว้แค่นี้ด้วยจ้าก็เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและหวังดีกับทุกคนเลยจ้า สวัสดีจ้า